กับกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากสิมีโชคกับกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พน้องนะครับเมื่อนี้ได้นำฉลากทั้งหมดนะครับผมเก้าชุดนะครับผมเก้าชุดนะครับผมมีตั้งแต่หนึ่งหกศูนย์นะครับผมทั้งหมดเก้าชุดนะครับนี่ครับผมนะครับมีทั้งหมดเก้าชุดนะครับเอามาให้พี่ให้น้องเฮา เห็นไหมครับผมนะครับหนึ่งถึงศูนย์นะครับผมใส่วิธีการนะครับผมโดยการคว่ำกระดาษนะครับผมคว่ำกระดาษนะครับสำหรับตัวใดนะครับผมสี่กระดาษหงายขึ้น ในสามใบนะครับผมเอาตัวนั้นละเป็นตัวโชคเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวให้พิธีขอนะครับผมกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับขอโชคนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเฮาสุภูสุคนนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อนะครับผมนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเสร็จพิธีขอกับกระดิ่งเงินกระดิ่งทองก่อนนะครับผมนะครับนะครับก็คือยังไงนะครับผมก็คือเอากระดาษทั้งสามชุดนี้นะครับผมไปคว่ำนะครับผมนะครับคว่ำไว้นะครับผมสำหรับตัวใดที่มันเอียงนะครับก็บ่เอานะครับเอาเฉพาะตัวที่ที่กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับผมเพิ่น พลิกให้นะครับผมเพิ่นพลิกเพิ่นปิ่นขึ้นมาให้เห็นเป็นชัดๆนะครับผมสามชุดสามตัวแรกนะครับผมกะเสียมาให้พี่น้องเฮา เอฟ ซี แฟนช่องนะครับไปหลุดไปเสียงไทยกันนะครับผมในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับของงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมนะครับนี่คือกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับเดี๋ยวไปพิธีขอกันเด้อครับแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับผมครับท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้นะครับผมเฮาก็ได้ นะครับเอากระดาษนะครับผมทั้งสามชุดลงไปแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับผมเดี๋ยว มาลุ้นกันเด้อครับว่า กระดิ่งเงินกระดิ่งทองนี่ครับเพิ่นสิพลิกตัวใดนะครับผมนะครับสิพลิกตัวใด นี่ครับกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับผมนะครับ อันตัวเอียงข้างๆบ่เอานะครับเด้อเอียงข้างๆแบบนี้บ่เอานะครับผมเอาตัวที่หงายชัดเจนเท่านั้นนะครับผมเอาตัวที่เพิ่นหงายคาบขึ้นมาให้ชัดเจนนะครับก็สิเอามาให้เฮาไปเสี่ยงทายกันนะครับ ตอนนี้ยังบ่ทันขึ้นมาจากใบเลยนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวรอก่อนเด้อนะครับผมนะครับขัดตัวใดเพิ่นยังเอียงข้างๆบ่เอานะครับผมนะครับเดี๋ยวตัวใดเพิ่นเอียงข้างๆบ่เอานะครับเอาเฉพาะตัวที่เพิ่นพลิกขึ้นมาให้เห็นเป็นตัวหงายขึ้นมาเลยครับผมขอแค่สามใบสามชุดนะครับผมขอสามใบสามชุดเท่านั้นนะครับผมขอสามใบสามชุดเด้อนะครับผมนะครับอ่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากใส่เป็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมสาธุสกันนะเราดูกันเด้อครับเอียงแห้งก็บ่เอาครับผมเอาเฉพาะตัวที่เพิ่นหงายขึ้นให้เท่านั้นนะครับผม นี่ครับกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับผมเป็นสัตว์นะครับเป็นแมลงนะครับผมที่ให้ทางด้านโชคลาภนะครับผมสำหรับท่านใดที่เคยเลี้ยงกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนี่เขาสิได้มาแล้วครับผมท่านผู้ชม หงายขึ้นมาแล้วครับหงายขึ้นมาแล้วฮ่าฮ่า นี่ครับฮ่าฮ่า หามาแล้วครับพี่น้องหามาแล้ว เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเอาออกมาก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวทุลักทุเลจะหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอขี้ออกมาก่อนครับหา ออกมาแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับหาได้ครับเด้อ นะครับเพิ่นพลิกตัวแรกนะครับผมได้หาออกมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับหาหาหา นี่ครับหาได้แล้วครับผมจะเอามาก่อนเด้อมาลุ้นตัวที่สองครับเห็นเลขสองขึ้นพลิกๆอยู่ครับผม ขึ้นมาบ่ขึ้นมาบ่ลุ้นตัวที่สองครับเลขสองเลขสอง นะครับลุ้นเลขสองลุ้นเลขสองพี่น้อง เพิ่นสิพลิกบ่นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นพลิกขึ้นมาแห้งก่อนครับ อืมนะครับลุ้นเลขสองอยู่ครับลุ้นเลขสองเออนะครับนะครับมึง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 เลขแปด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 อู้ แปดถึงศูนย์เนาะครับผมเนี่ยขึ้นมาแล้วครับระหว่างสองกับแปด เอาเอาลุ้นลุ้นลุ้นครับผมลุ้นลุ้นอู้อู้ไงไงขึ้นครับ โอ้ยสาธุสาธุครับผมเอาเพิ่งกำลังพลิกอยู่นะครับเด้อท่านผู้ชมศูนย์เลยครับน่ะศูนย์สอง เอ้ยยังเอียงอยู่ครับผมเอา ศูนย์ยังสิขวมลงแล้วครับท่านผู้ชมนะครับผมแต่สองนี่น่าสิยืนยันแล้วครับได้มาตัวแรกเลยเด้อครับ หาครับผมหาหาครับพี่น้องครับหาอ้าวสองนี่ยืนยันบ่เนาะครับครับ เอาเลขหาเมื่อกี้นะครับ นะครับเดี๋ยวสองยังสองยังลังเลอยู่ครับผมสองยังเอียงอยู่ ยังเอียงอยู่ครับท่านผู้ชมโอ้แต่ศูนย์นี่เพิ่นกลับพลิกกลับไปขึ้นเลยครับอู้เอามาลุ้นศูนย์ต่อครับพี่น้องแต่สองนี่ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่ แต่เอียงจะสีบ่เอานะครับผมเอียงจะสีบ่เอานะครับเอาให้แบบหงายขึ้นมาเลยนะครับผมนะครับเอาให้หงายขึ้นมาเป็นแบบกระดาษเป็นเห็นตัวเลขชัดเจนนะครับผมนะครับได้มาแล้วครับห้านะครับผมนะครับได้มาหาตัวหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม นะ เอาเอาลุ้นครับลุ้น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  ครับอ่ะเรามารอลุ้นกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับได้มาแล้วครับตัวแรกนะครับผมเลขห้านะครับผม นะครับหาได้มาแล้วครับหาได้มาแล้ว นะครับหาได้มาแล้วเด้อนะครับผมพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับผม นะครับเดี๋ยวมารอกันครับสองนี่ยังคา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 อยู่ครับผมนี่ไหมครับสองนี่ไหมครับใส่ละนี่ไหมครับสองนี่ไหมครับใส่ละ นี่ครับสองยัง ยังเอียงอยู่ครับผมนะครับแต่ศูนย์นี่เพิ่นปิดไปแล้วครับศูนย์นี่เพิ่นปิดไปแล้วนะครับผมความนะครับแต่สองนี่ยังคาใจอยู่ครับผม นะครับสองนี่ยังคาใจอยู่เด้อนะครับมาลุ้นกันนะครับพี่น้องเฮาครับผม อ่าลุ้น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 ศูนย์นี่ครับศูนย์ พลิกสนอพลิกสนอศูนย์นี่พี่น้อง นะครับนี่สองนี่ก็ยังคือคือกับค่า ศูนย์พลิกสนอศูนย์นี่ครับ จะได้เนาะมาลุ้นศูนย์นะครับผม นะครับเพิ่นใส่โศกตัวใดครับแต่ตัวหานี่เพิ่นหงายขึ้นมาเห็นชัดๆเลยครับผมนะครับเอียงสี่ก็บ่เอาได้ครับผมเอียงสี่ก็บ่เอาเพราะว่ายังเอียงอยู่นะครับยังบ่เด่นบ่ชัดนะครับผมนะครับนะครับยังบ่เด่นบ่ชัดเดี๋ยวเช็คมึงวงกว้างก่อน อืม เนี่ยสองนี่ก็ยังเป็นกึ่งกลางๆอยู่ครับ แต่เลขศูนย์นี่บ่แน่นี่มีโอกาสพลิกสูงนะครับ มีโอกาสเพิ่นสิกลับให้สูงขนาดเลยครับเลขศูนย์เท่านี้ครับผม นี่ครับมาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับถ้าได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อนะครับหนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับผมก็ดีเอ้าเอ้าสามมาแล้วครับผมเอาเอาดันสามแล้วดันสามแล้ว เอาดันสามแล้วอืออือ สามกับศูนย์สิมาบ่เนาะนี่เนาะอุ้ย เอาพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับผมเอาแช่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  ลุ้นต่ออีกครับมีตัวใดสิดันขึ้นมาอีกบ่ ขอแค่สามใบเท่านั้นแหละครับขอแค่สามใบขอแค่สามใบ ม นี่ให้หงายแบบนี้เลยครับผมนี่ให้นี้เลยครับผมนี่ครับให้หงายขึ้นมาแบบนี้แต่ต้องมีตัวเล็กๆนะครับผมนะครับให้หงายแบบนี้เลยครับก็สิว่าโอเคนะครับคือเลขหาบางนึงนะครับ นะครับตัวนี้ก็หงายเพิ่นขวมอยู่ครับผมก็ต้องถือว่าขวมอยู่ อ่ะนะครับมาเลือกพี่น้องเฮาครับผมลุ้นลุ้นไม่ต้องกันครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะครับนะครับมื้อนี้เฮามาขอโศกนะครับผมกับกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับผมนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบสี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อนะครับว่ากระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับผมนะครับหลังจากที่เฮาทำพิธีขอนะครับผมนะครับจุดธูปบอกกล่าวนะครับผมขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับคุณครูบาอาจารย์สุภูสุคนสุองค์นะครับผมนะครับภูมิบ้านภูมิเฮียนนะครับพ่อประกรรมแม่ประกรรมนะครับก็เพิ่นกะรอนะครับผมเดี๋ยวรอกันเด้อครับผมนะครับได้มาแล้วครับตัวแรกนะครับคือหาครับพี่น้องครับ เอ้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ อืมศูนย์พลิกแล้วครับพี่น้องศูนย์พลิกแล้ว ศูนย์พลิกแล้วครับพี่น้อง เอาศูนย์พลิกแล้วศูนย์พลิกแล้วครับอู้สิมาศูนย์ลีๆบ่ครับท่านพี่น้อง อืมเพิ่นคือวนอยู่แต่กับศูนย์แต่ละครับ เอา มันสิมาลีบ่ครับพี่น้องศูนย์เอาเอา นะครับศูนย์แท้ๆครับงวดนี้มาแท้ๆครับ นั่น โอ้โอเคบ่พี่น้องอุ้ยเอาซ้ำนี่แล้วเนาะครับ มาแท้ครับขันศูนย์ลักษณะแบบนี้ครับ เอฟ ซี ครับผม นี่ถือว่าหงายแล้วนะครับผมถือว่าหงายแล้วครับนี่ถือว่าหงายแล้วสู้ไหมมึงครับนี่นี่ถือว่าหงายสุดแล้วครับสำหรับศูนย์นะครับผม โอ้สามตัวบุกเลยวะโอ้เอาครับผมเอาชัดเจนนะครับเด้อนะครับผมศูนย์ศูนย์หงายแล้วครับผมห้าศูนย์ นะครับผมหาศูนย์เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตไปชี้บ่จะเข้านะครับเด้อนะครับยืนยันนะครับผมว่าศูนย์หายแล้วนะครับศูนย์หงายขึ้นมาได้ชัดเจนนะครับผมแต่ลุ่มตั้งสี่โตสามโตเลย โอ้แสดงว่าคักเติบอยู่ครับอ่ะโอเคเนาะครับเดี๋ยวเอาเสียศูนย์ขึ้นก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวไปฉีดศูนย์มาก่อนเด้อครับท่านผู้ชม ครับพี่น้องครับชัดบ่เนาะครับนี่ อ่าศูนย์ได้มาแล้วเด้อครับศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับบัดนี้ อ่าชัดเจนเลยครับเด้อศูนย์ได้มาแล้วครับศูนย์ได้มาแล้ว มาลุ้นตัวต่อไปนะครับผม ศูนย์นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะครับผมได้มาแล้วเด้อนะครับหากับศูนย์ครับ ได้มาแล้วครับผมหากับศูนย์เด้อ นะครับห้ากับศูนย์ไปไปลุ้นต่อครับอีกใบเดียวครับขอแค่ใบเดียวนะครับผมขอแค่ใบเดียวนะครับผม ครับผมมามาลุ้นต่อครับพี่น้องครับ มาลุ้นต่อลุ้นต่อลุ้นต่อ นะครับเอา สาธุสาธุเด้อนะครับ คนใส่ตัวเออคือดันแห้งเถอะเนาะบาดนี้เนาะ ตัวใดเนาะบาดที่นี่พี่น้อง มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นเพิ่นสิขึ้นตัวใดให้ครับ มาลุ้นมาลุ้นครับพี่น้องมาลุ้นแต่เลขสองนี่ก็ยังบ่ทันขึ้นนี่ครับเลขสองนี่ยังบ่ถือว่าขึ้นนะครับเพราะว่าเลขสองนี่เพิ่นยังเอียงอยู่ นะครับเลขสองนี่เพิ่นยังเอียงอยู่นะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเพิ่นสิดึงตัวใดขึ้นให้นะครับผม มาลุ้นมาลุ้นครับพี่น้อง ลุ้นน้องกันลุ้นน้องกันครับได้แล้วครับห้ากับศูนย์นะครับผม ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับผม มาลุ้นกันมาลุ้นกันครับว่าประสิทธิ์ขึ้นให้ตัวใดอีกครับ รอลุ้นรอลุ้นเด้อครับ เอฟ ซี นะครับผม เอาใส่ต้องกันทั้งหมดนะครับผมใส่ด้วยกันทั้งหมดสามชุดนะครับผมนะครับหนึ่งถึงศูนย์นะครับศูนย์ถึงเก้านั่นแหละครับเอาง่ายสักครับผมสามชุดนะครับผมเพื่อวางบางที่อาจจะมีเลขหาบเลขเบิ้ลนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผมนะครับเรามาเล่าลุ้นกันนะครับว่า ตัวที่สามนี่เพิ่นใส่ตัวใดนะครับสำหรับกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับผมกระดิ่งเงินกระดิ่งทองกระดิ่งแห่งโชคลาภนะครับสำหรับท่านใดที่มีติดบ้านนะครับติดร้านค้านะครับผมนะครับเป็นแมลงนะครับผมแมลงแห่งน้ำโชคนะครับผมแมลงน้ำโชคนะครับสำหรับท่านใดที่เคยเลี้ยงนะครับผมกะน่าสิเห็นกะสิหูกันนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมกะอย่าลืมเข้าไปเป็นสองแท้นะครับถ้ามีตัวใดไปพลิกไปให้ตัวสองเกิดขึ้นแสดงว่าสองมาแท้แต่ว่าตอนนี้สองนี้ยังใส่งานบ่ได้นะครับเพราะว่าสองยังเป็นตัวเอียงอยู่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอนะครับผมรอกระดิ่งกระดิ่งทองมาใส่โศกตัวใดกะรอมึงสักคราวนะครับเด้อ สองยังอยู่คือเก่าเอ้า มีมาบ่ายสองแล้วครับท่านผู้ชมมีตัวใดดันสองบ่เนาะ มีมาเนาะครับท่านผู้ชม นะครับมีตัวใดเขามาดันสองมาเนาะนะครับอ่ะมาลุ้นกันนะครับว่าเพิ่นใส่ตัวใด นะครับ นะครับมาลุ้นมาลุ้นกันครับพี่น้องเด้อ เอามาแล้วมาแล้วบ่ายสองแล้ว นะครับสำหรับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับผม นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับ มาลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกัน นะครับว่าสิมีตัวใดเพิ่นพลิกเพิ่นหงายขึ้นให้แน่นะครับท่านผู้ชมนะครับผม นะครับมาลุ้นกันเด้อนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเด้อว่าจะมีตัวใดอีกขอแค่ใบเดียวเท่านั้นครับท่านผู้ชมนะครับผม นะขอแค่หนึ่งใบนะครับได้มาแล้วนะครับผมห้ากับศูนย์นะครับชุดแรกจับได้ห้านะครับชุดสองนะครับหงายให้มาคือศูนย์นะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเด้อเอานี่ครับพี่น้องเอาดึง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  เป็นตัวได้เลยนี่ เอาเอานี่ ตัวใดเนาะบังไว้อยู่นี่เนาะ คือหงายไปแหละแต่บังไว้ยังบ่ชัดครับ มาลุ้นเด้อครับพี่น้องมาลุ้น อืม มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับตัวที่หงายนี่เป็นตัวใดครับท่านผู้ชม นะครับตัวที่หงายอยู่นี่เป็นตัวใดเนาะนี่เนาะ แต่เลขสองเฮ้าก็ยังจมไปหนาแล้วครับผมนะครับ เลิกลงไปหนาแล้วนะครับผมยังโบแมนครับแต่ตัวหงายตัวนี้มันเป็นตัวใดนี่สงสัยอยู่นี่ครับผม นี่ครับ ตัวหงายนี่เป็นตัวใดนี่ เอาพลิกไข่แน่นะ นะครับพลิกไข่แน่พลิกไข่แน่พญา นะครับ พลิกไข่แน่เด้ออยากหูอยากหูอยากเห็นนะครับให้ออกให้เปลี่ยนครับเป็นตัวใดนี่อยากหูอยู่ครับนี่เดี๋ยวเพิ่นสิเปิดให้บ่ นะครับผมถ้ากระดิ่งเงินกระดิ่งทองเปิดให้ก็คือว่าใบสุดท้ายแล้วครับผมก็สิได้แล้วครับตัวแรกก็ได้แล้วห้านะครับตัวสองก็ศูนย์นะครับผมนะครับหรือผู้ใดจะเอาไปลงเพื่อนบ้านนะครับเมื่อนี้ก็เอาไปลงได้เด้อนะครับผมนะครับ สำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ กลายไปแล้วนะ ค่าใจใบนี้นะครับผมยังเปิดหน้าอยู่นะครับผมนะครับยังเปิดอยู่ เอฟ ซี ว่าจะเป็นตัวใดครับตัวนี้ถ้าเพิ่นเปิดให้นะครับผม ครับผม ดูได้คร่าวๆแล้วครับคร่าวๆแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวที่เปิดอยู่นี่ครับท่านผู้ชม เป็นตัวใดเนาะนี่เนาะ เป็นสามบ่พี่น้องเป็นสามบ่ครับผม เอฟ ซี เป็นสามบ่ครับ อืมอืม เอาเอาครับท่านผู้ชมครับผม ถ้าขึ้นมาชัดเจนนะครับผมคำแม่นสามมิลลินี่ให้แม่นออกเด้อ เอาเอาพลิกแล้วครับ เพิ่นหงายไปโดนแล้วครับแต่เพิ่นบ่นี่ซื้อ คือจะลงขึ้นเนาะบัดนี้ ครับ อืมเอา ชัดเจนครับพี่น้องครับผมชัดเจนสามสามครับผม สามแท้แน่นอนครับ สามสามสาม นี่ชัดเจนแล้วครับนี่คือหงายแท้ครับผมพี่น้องบัดนี้ อันนี้คือหงายแท้ๆเลยครับผมสามมาแล้วสามมาแล้วขออนุญาตไปชี้บอกได้ครับสามได้สามชัดเจนครับผมสามสามสามครับ นะครับยืนยันยืนยันครับผมสามสามครับพี่น้อง ได้สามใบแล้วครับได้สามใบแล้วโอ้สาธุสาธุหาสาม สามหาหาศูนย์ศูนย์สามเด้องวดนี้ครับผม ได้ละสามครับขออนุญาตไปเอาแนวชี้บอกจะเข้าเด้อครับผมนะครับเดี๋ยว อ่ะนี่ครับพี่น้องครับยืนยันนะครับเด้อสามสามครับ นะสามสามครับกระดิ่งเงินกระดิ่งทองให้มาแล้วครับผมสามโตสามใบแล้วครับ นี่สามสามเด้อครับเด้อนี่ครับเลขสามชัดบ่นอครับเนี่ย เดี๋ยวขอซูมกล้องครับ ชัดบ่ครับผม ชัดอยู่หรือวะเนาะพี่น้องเขาครับผม ยืนยันนะครับผมสามนะครับผมสามสาม ชัดบ่นอครับ